เป็นนี่อย่างกัน
ไม่นั่งลง
เอากระแทกเลยมันคือไอ้มันคือตะขอ
เออ
อุ้ยนี่น่ารักจะตายไหนดูสิแม่ อันนี้น่ารักจะตาย ไม่สงสารน้องหรอ น้องออกจะน่ารักเห็นไหมเนี่ย
ผู้ใดเอามาให้
ดมยาว่าเปิดฝาเลย
ผู้ใดเอามาให้
เปียกเอามาให้
เอามาอีกแล้วตี
เออ โตเมื่อคืนนี่ก็ไม่ได้เอาเมียได้ใส่
เธอขึ้นไปปุ๊บ
ญาติอะไรกัน ไป
ไม่ฉันไม่ได้ขึ้นฉาก
เอาไปให้อ้ายหนาเวที
เออ
ว้าวหนูอยากได้นี่หนูจะนี่ไปเอา
อันนั้นตุ๊ก
ไม่ค่ะ
ป่าให้ไหมก็ได้เอานี่ไปให้อ้ายนั่นเซอร์ไพรส์อันยิ่งใหญ่
บ้าวันนี้กูปอประกาศ <laughs> ว่าไงนะแบงค์
Congratulation นะคะ ไปซีเมนต์ไปกลับเด้อ
<laughs> วันนี้ครูปอประกาศ ไปวงใหม่ไงสาวน้อยลำเพลินโชว์ไง
โอ้ยตัดสิวางดาก
ให้เจจอนไปเป็นให้เจจอนไปด้วยไง
ให้จอยไปด้วยค่ะไม่ไปค่ะ
พี่แบงค์เลยค่ะ
<laughs> พี่แบงค์บอกไม่ไปค่ะดิ
พี่แบงค์รอเปิด
พี่แบงค์ต้องไปแต่งหน้าไปเป็นช่างแต่งหน้า เท่านั้น
No no no
ไม่ได้ต้องไป
เปิดโตเปิดโต
ต้องเปิดตัวเท่านั้นบอก <laughs> พี่แบงค์ต้องเปิดตัวเท่านั้นถึงจะไป เป็นช่างประจำเลย
เป็นสร้างประจำใจ
นี่ไง
เอ้ยอย่ามาโถ
เอาก็ต้องไปเป็นช่างประจำตัวนอ ช่างประจำดาราแหม
ผู้ให้ก็ดอก
ก็ไปร้องเพลงได้ซื้อก็ไปเป็นช่างประจำไปเป็นนักร้องพร้อม
แมนค่ะไปเป็นพจก
โอ้ยบอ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 
ผู้จัดการรอ
พจกเป็นดารา
นี่พี่น้องบันนี้ก็
เพื่อเธอเดี๋ยวอยู่วงสองเธอเดี๋ยวเป็นตลกแล้วดิอ้วนอิงลิง
<laughs>
หนูจะเป็นโค้ชสูง
เป็นยังก่อน
โค้ชสูง
ก็จะได้ แม่
ดีใจด้วย
<laughs> เราจะได้ไปด้วยกันแล้ว
นั่ นอันนี้เดี๋ยวค่ะผู้นี้เดี๋ยวค่ะ
ผู้นี้ก็ต้องทาเพื่อนนี่เพื่อนแจ็คที่ไปบ่ไปนี่
200,000
200,000ลาออก
200,000
200,000ลาออก
เคลียร์เร็วๆ200,000
200,000ค่าหยัง
เอ็ม150ป่ะ
150
โอ้ยนั่งดีๆ
สร้างสัตว์เอาไปยังหลังอย่างคือสั่ง
มันสิบ่ทันเวลา
พี่แบงค์ว่าถ้าได้มาอะไรโอ้ย
ม่อนดา โอ้ยผมแม่บ่ยีให้ไม่ละเด้บ่ควรให้ไม่ละเด้เนี่ย
เนื้อหนีบผมแหมไม่ได้ อะไร
เศร้าร้อนละเด้ปะเนี่ย
เอา พอพิธีกรเนาะ
พี่แบงค์ว่าถ้าได้มาอะไรเงินแสนพี่แบงค์จะไปสาวน้อยลำเพลินโชว์เลยใช่ไหม
200,000ดีวะ
ลาออก
ดีเด้อ
<laughs> มาลัย200,000ใช่ไหม มาลัยเท่าไหร่นะ
200,000ลาออก
นี่ลาออกไปอยู่ไหน
อำเภอโชว์
ฟรีแลนซ์ค่ะ
ไปอยู่ฟรีแลนซ์ <laughs> ฟรีแลนซ์ก็จ้างต่อไงแล้วก็จ้างต่อมาเลยค่ะประจำแต่งหน้า
เพราะไหนค่าคิวฉันดอก
เอากระเป๋าตังค์ผู้จัดการห้องขากล่องก่อนแม่แม่
หืม
เอาอันกระเป๋าเงินผู้จัดการอันตั้งขากล่อง
พี่ช้างบอก เรือปิดโทษ
ผู้จัดการส่วนโตได้ขนาด
ผู้จัดการ
ประกาศว่าสั่น ก็เลยจะได้ไปอีหลี
ยินดีกับพี่จอนนี่มือปราบด้วยนะค
นะคะจะได้ไปอยู่ด้วยกันแน่นอน
พูดบ่เพราะเนาะ
ะ
เขาได้เลยได้นางเอกแบงเขาหาแต่พระเอกดีนางเอกเขาได้เหรอดิ
พี่เดพี่จอน
ใช่เขาได้นางเอกแล้วนี่นางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาเหรอ สองคนหมดตัว
ว้าย
กับพี่แอน
<laughs> ก็พี่แทนเหรอ
แม่
พี่แทนเขาไม่ให้ไปนะเขาให้ไปแต่พี่จอนเขาประกาศแล้ว
ไป ประกาศพี่แทนด้วย
เอาเหรอ
ประกาศแทนกล้าฉัน
ใครนะ
มีพี่แทนมีกล้าแล้วก็ฉันไง
เอาไม่ใช่พี่แอนเหรอ
ไม่
เอาหนูได้ยินว่าพี่แอน
แทน
เอาเหรอ
เออ
หนูได้ยินว่าพี่แอนดิหนูว่าเอ้า
<laughs>
โอ้คนก็ต้องไปเป็นคู่อยู่แล้วล่ะ
ก็ต้องมาเป็นคู่อยู่แล้วแหละเขามีคู่เนาะ
ผู้จัดการเพื่อน
อันนี้ก็มีคู่ทำไมไม่ไปเป็นคู่
บอบอได้ไปเป็นคู่นะไผค่ะ
ไปอยู่แล้วค่ะ
ต้องได้ไปอยู่แล้ว 100%
บอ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 
เขาบ่ไปหนูก็บ่ไป นั่นมองนั่งดีดี อยู่กวนแบ่ง
บอกว่าให้อยู่นี่เขาไอ้เธอเป็นคอนวอย
ว้ายแรงมาก
โคโซ
มาไล่200,000พี่น้องเพื่อนว่าไปสิไปลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะได้มาไล่ 200,000
บริษัทคำคูณสีสุขจำกัด
ก็เอาไปหา 200,000มาให้ไอ้
อุ้ย เออ
จะได้ล่าออก
ปิดวงให้ได้มาไล่200,000น้ำอ้ายจะได้จ้างแต่งหน้า
สันสันสันคือคอยนอกในคอนเสิร์ตแล้ว
เป็นยังค่ะ
เอาเขาก็ต้องมีสังสรรค์กันแล้วเนาะ
ก็เลยได้ไป
เออดีๆก็พี่จอนค่ะ
ก็เลยจะได้ไปทายตลอด
พี่จอแล้วก็ยินดีกับพี่แบงค์ในอนาคตด้วยนะคะ
บอบอบอ
ที่จะได้ลาออก ที่จะได้ไปอยู่ลำเพลินโชว์
เขาว่าคัดแต่คนงามๆไปนั่นล่ะคนผู้ให้เขาก็อยู่วงเก่านั่นล่ะว้าย
เขาด่าเกาสิเขาด่าเกา
<laughs> บ่ล่ะบ่เดี๋ยวบ่หัวแล้วพี่น้องแกด่ามาเด้อคนแข่งผู้ให้ก็เขาบุญ เขาคัดแต่ผู้สีไล่ไปนั่นล่ะฮือ
นี่ พี่จอนจะขึ้นจับสลากถือแท้
ฝนตกจับอะไรเป็นลูก
แบบใด
เจ้าขึ้นได้มีไล่ซื้อกรมูกรพวกเขา
ว่าเอา
จากบ่ฮู้เด้
เอจะไปใต้โต๊ะไว้มันบ่นี่
ว่าสิใต้ตู้อีหยัง
เจ้าแม่จอนใต้โต๊ะบ่นี่
บ่ล่ะ
ไปเป็นหูเป็นตา
เอาอะไรมาเห็ด
เพราะว่า
รายชื่อแรกที่เธอรอ
ต้องเอา คนแบบว่าเป็นการเป็นงานไปเป็นระบบไปเพื่อนนอกไปเป็นระบบเราต้องใช้ว่าไปเป็นระบบ
ไปค้ำให้ด้วยพี่น้อง
ไปเป็นระบบเพราะว่าถ้าเอาไม่เบิดมันก็บ่มีคนเป็นระบบรู้จักระบบวงสิแม่
แมน แมนจ้า
ก็ต้องคนเอาที่ว่า
นั่งไหนอะเรา
เป็นระบบไปเป็นระบบ
ระบบงานเรารู้งานแล้วว่างาน
ใช่
นั่งก็ได้ค่ะ
วงต้องเป็นแบบนี้แบบนี้สินะพี่น้อง
แมนถือว่า ไม่ว่าเอาไปเป็นระบบ
ใช่เอาไปวางระบบหนึ่งไอ้สิเนาะเขาต้องคนเก่าไปประจำน้ำ
ต้อง บ้านแอร์บ้านคอยวันนี้
ปุ๊กฉันเอากระเป๋าตังค์เธอมาวางตรงนี้
แอร์บ้านคอย
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใส่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอยู่ใส่
สักแบบนี้จะว่าสิจัดบ่อยคอยนอนวันนี้
เอาสิไปจัดให้เองเด้ล่ะสิได้ไปจัดให้หยังเบิ้นที่ไปรถส้นโตแม่
จอนไปเร็วผู้ใดที่จัดบ่อย
จะบ่ปังเด้อจะบ่ไปน้ำแหกแพงนี่จะบ่ปังคือเก่าเด้จะปังน้ำหนักหักแพงได้นี่
จากนั้นก็มีผู้ใหม่มาอยู่แล้วล่ะเขาออดิชั่นทุกมือ
<laughs> ว้ายแรงมา
ออดิชั่นมือละ 8 คนตัว
ก คน เก่าไปคนใหม่มาสิบ่แบง
เผื่อสิมีวงสามผมนี่เบิ่งซุก
ว้ายแรงมาก
นี่เด็กผู้อยู่วงสาม
แมน
นี่อันนี้วงยังนี่
หนึ่งสองสามมีพระเอกลัก
อันนี้เด็ก อันนี้คอนวอยนี่คอนวอยนี่
แม่ขั้วคุ้มขั้วเอา
บอก สายน้
กินอยู่เหมือนขึ้น
เป็นวงดารา
ก็ไม่ได้อยากใช้ไปขายน้ำ
ชื่อวงว่าหมอลำดารา
ฉันจะจองเลยฉันไปขายน้ำน้ำวงพร้อม
ชื่อวงว่าหมอลำดารา
พอดีละกลางเต้นให้น้องหักแพง
อีหลี
รับละเด้อจองละเด้อ
อีหลีเด้อ
โอเครู้กัน
นานอุ่นใจแล้ว
เปลี่ยนจากพี่ฮอมเป็นพี่จอนค่ะเป็นคนกลาง
อะไรนะ
จะให้ไปน้ำกันเลย
เต็นท์
ขึ้นรถไปน้ำกันเลย
เจ้าคิดดี
อุ้ยเลิศเลิศ
เฮา นั่นอีหลี
เจ้าคิดดีๆนะไม่ใช่จอร์
เป็นอย่างขอบอปะเกียงค่ะมาเลยค่ะตะกี้ชุดดีค่ะมาค่ะ ตัวดำมีสี่ขาคืออะไร อะไรเอ่ยตัวดำมีสี่ขา ควาย ควาย
ผู้ใดตอบ
นางเอกงามตะสุดดอก
ไว้ เขาจะว่าเขาได้นางเอกไหมแล้วประกาศหาพระเอกนางเอกแหม่นางเอกจอนแหม่เขาบอก
ศาสตร์ได้นี่บอกว่าตอนแม่ละ
โฟกัสแล้วใช่ไหม โฟกัสแล้ว
อยู่ ในรังแดด
ดันดัน
วันนี้สัญญาณดีไหมคะ
สัญญา สามคนไม่ดีเลย
เวลาดันน่ะไอ้ยกขึ้นน้ำ
น่าจะลี่อยู่ในซอมน้ำพออาทิตย์หรือเปล่า
เออดันให้มันงอขึ้นน้ำแม่ บ่เห็นบอกเวลาถ่ายรูปว่าตามันตก เวลาใส่ขนตาดัดขนตาด้วยนะ หัดดัดพวก
บอลโนหัวมนพี่น้องคลินิกเปิดตัวยังเป็นทางการค่ะนอนนี่สาวน้อยรำเพลินโชว์นะคะ
จอนนี่สาวน้อยลำเพลินโชว์
ประกาศใต้ห้านอย่างดีเนาะประกาศเบิดวงเอาโหลดคนได้ยินคนหูเบิด
ข่อยยากมากพอดีเด้ฮึ พี่ซื้อไม่ใช่จอนแล้วคนแรก แต่ว่าได้ยินเสือไอ้แค่มาพี่แอน
เออ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน จอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
จอนนี่ลำเพลินโชว์
เจียวนะคะจะเป็นจอนนี่ลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โมค่ะ
สวัสดีให้หน่อยจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>